อะไรหัก
ของเล่นนะ
อะไร ของเล่นหัก หักแล้วไงต่อ หืม
แว่แว่แว่
เวเวร้องไห้เลยเหรอ
ของเล่นนะ
ของเล่นหัก เอามาจากไหนอ่ะ
พอเอา
เจอมาที่ไหน
นู่น
เจอที่ไหน
พ่อ
หืม เจอตรงไหน
นู่น
อืมนู่น
นู่น
ตรงนู้น แล้วมันคืออะไรอ่ะ
เออ
มันเป็นอะไรอ่ะ
ของเล่นบท
เจ็บมากป่ะ
ของ ของเล่น
โอ้ยเจ็บมากป่ะ
โอ้ยเจ็บมาก
<laughs>
เจ็บมาก หนีตุก มันเลย อืม
อืมอย่าเอาเข้าปาก ไม่เอาเข้าปากครับน้องตังนะ เดี๋ยวติดคออักๆนะเดี๋ยวฮะ ไม่เอานะ ไม่เอาเข้าปาก เน่เน่เน่ เน่
เจ็บ
เดี๋ยวติดคอแอกแอก เดี๋ยวติดคอเจ็บมากเลยเดี๋ยว
ของเล่น
ของเล่นอะไรอ่ะ
ของเล่นหนัก
ของเล่นหักเอามาจากไหน
ปะ
รถพ่อ
นัด รถ
พ่อไปไหนพ่ออ่ะ
ขา
อืม
หมา
พ่อไปหาหมอ
ช้านันตา
ช้าจังเลยเนาะ
ช้าคัง
ช้าจัง นานมากเลย
นันจ้า
อืม
นันนัน
อืม
ของเล่น ของเล่นหัก
อืม
ของเล่น ของเล่นหัก
หิวข้าวเปล่าลูก
ของเล่นหัก
น้องตากินข้าวยัง
ไอ้ที่กินจับรถ
อะไรไม่กิน กินข้าวยัง
จับเจแมว
กินแล้วกับกินกับอะไรกินแล้ว
ขับรถพ่อ
อืม
บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายส่งจูบด้วยเลย บ๊ายบายต้องส่งจูบด้วย
อืม